ที่จะ หลายอยู่นะครับผม กะ การ สวัสดีครับพี่น้องกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผมหลังจากที่บ่ได้ลงคลิปโดนบ่ได้เฮ็ดคลิปโดนนะครับผมกะมื้อนี้นะครับสิพาอ่าพ่อแม่พี่น้องนะครับพาพี่น้องนะครับมาเบิ่งเห็ดเฟืองนะครับผมกะ ผมปลูกมาได้หลายมื้อแล้วล่ะครับมื้อที่สิบเอ็ดแล้วนะครับผมอ่ากะเฝ้าติดตามมานะครับกะย้านเห็ดมันบ่ขึ้นนะครับเป็นการปลูกเห็ดเฟืองเทื่อแรกนะครับผมข้างหลังนี่ก็คือแปลงเห็ดเฟืองนะครับผมของผมอ่ากะปลูกอยู่สามแปลงนะครับผม มื้อนี้เป็นมื้อที่สิบเอ็ดนะครับผมกะสิมาเบิ่งว่าเห็ดมันดอกใหญ่หรือยังนะครับหรือว่ามันพอเก็บแล้วไปนะครับผมถ้าเกิดว่าดอกมันใหญ่ล่ะผมกะสิเก็บมื้ออื่นเช้านะครับผมกะจังใดกะมาคอยติดตามมาลุ้นกันนะครับผมเทื่อแรกของผมนะครับผมที่อ่าเห็ดเห็ดเฟืองนะครับกะปลูกทั้งเบิดสามแปลงนะครับผมกะแปลงหนึ่งกะยาวประมาณสี่เมตรนะครับผมข้างในกะสิมีประมาณอ่ามีก้อน ขี้มันนะครับประมาณ สิบสามก้อนนะครับผมเดี๋ยว อ่ามาเบิ่งมาลุ้นกันนะครับว่าเห็ดเฟืองสิหลายหรือหน่อยนะครับผมกะเดี๋ยวมาคอยติดตามกันนะครับผมจังใดนะครับก่อนสิเบิ่งคลิปนี้ก่อนสิเบิ่งเห็ดเฟืองนะครับผมกะขอฝากช่องไว้นำแน่ครับผมช่องอ่าบ่าวหมีอีสานพาเลาะนะครับผมกะ อ่าให้พ่อแม่พี่น้องนะครับอ่ากดติดตามนะครับผมแล้วก็กดถูกใจให้กับบ่าวหมีแน่นะครับผมเพื่อจะเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปหลังจากนี้ไปนะครับผมกสิมีอ่าอ่าห้องช่องนี้นะครับกสิมีการเคลื่อนไหวอัปเดตให้พี่น้องได้ติดตามได้เบิ่งกันเรื่อยๆนะครับผมจังใดกะ มาครับผมมาเบิ่งเฮ็ดกันนะครับผมตามมาครับ ครับผมกะมาเบิ่ง อ่าแปลงแรกกันเลยนะครับผม แป๊บนึงนะครับ ขอเปิด ฟางออกก่อนนะครับ มาลุ้นมา ติดตามกันนะครับผมว่า เห็ดนะครับของบ่าวหมีปลูกเทื่อแรกนะครับผม สิเกิดหลายบ่นะครับผมกะ ก่อนหน้านี้เฮ็ดมาแล้วนะครับแปลงหนึ่งนะครับอยู่บ้านนะครับ กะ บ่ได้ผลเท่าที่ควรนะครับเนื่องจากเชื้อเห็ดผมสั่งมานะครับมันเก่านะครับมันโดนนะครับผม แต่อันนี้กะลุ้นอยู่ครับว่ามันสิเกิดบ่นะครับผมเพราะว่ามันกะค่อนข้างเชื้อมันค่อนข้างที่จะเก่านะครับผมสั่งมาโดนนะครับผมกะ มันมีก้อน ราเขียวขึ้นหลายนะครับผม มาครับมาลุ้นกันครับ สิเป็นจั่งใดนะครับผม อึ๊บ โอ้ กะดอกบ่ทันได้ใหญ่เท่าที่ควรนะครับผม แต่ว่ากะเกิดอยู่นะครับ อ๋อ เห็นไหมครับ กะราเขียวค่อนข้างที่จะขึ้นโดนนะครับผม เอ้ย ขึ้นค่อนข้างที่จะขึ้นหลายนะครับ กะแก้ปัญหาพันได้ได้นะครับผม กะเป็นมือใหม่อยู่เนาะครับ น่าสิเก็บได้รอบเดียวนะครับผม นี่นะครับ ปึ๊บ นี่นะครับผม คาดว่าอีกสองมื้อน่าสิเก็บได้นะครับผม นะครับ ข้างใน อึ๊บ อึ๊บ ปลูกเทื่อแรกนะครับผม กะบ่มีความ บ่ทันได้มีความรู้อิหยังนะครับผม กะถือว่าประสบความสำเร็จในการปลูกเทื่อแรกนะครับผม เดี๋ยวเทื่อต่อไปนะครับผมสิเฮ็ดกรรมวิธีให้เบิ่งนะครับว่ามีขั้นตอนใดแน่นะครับผม นะครับ กะพอประมาณนะครับ ก็โอเคอยู่ครับผม กะพอใจอยู่นะครับผม หลายอยู่นะครับ ครับผม เดี๋ยวกับแปลงนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งอีกแปลงหนึ่งนะครับผม <coughs> ครับผม ส่วนแปลงนี้นะครับ เป็นแปลงที่สองนะครับผม กะมาลองลุ้นกันเบิ่งนะครับ <laughs> ว่า แปลงที่สองสิเกิดสิใหญ่บ่นะครับผม โอ้ นะครับผม แปลงที่สองก็ถือว่าโอเคนะครับผม ก็ค่อนข้างที่จะหลายอยู่นะครับผม กะการเจริญเติบโตก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับผม ครับ ครับผม แปลงนี้กะราเขียวก็ค่อนข้างหลายนะครับผม อันนี้ก็คือนะครับ เห็ดเฟืองนะครับผม อายุ <coughs> สิบเอ็ด มื้อนะครับผม ปกตินะครับ ที่เขาเจ้าเห็นเบิ่งในคลิปนะครับ ที่เขาเจ้าปลูกเห็ดเฟือง มันสิขึ้นน้ำตามพื้นก่อนนะครับผม มันสิยังพอได้ขึ้นขอนนะครับผม อันนี้คือของผม นาสิ มัน แห้งนะครับผม ให้ความชื้นบ่พอนะครับผม ก็เป็นเทื่อแรกนะครับก็เป็น บทเรียนนะครับผมรอบหน้าก็อาจจะ ดีกว่านี้นะครับผมกับเทื่อแรกก็ถือว่าโอเคนะครับผมเพราะว่าตั้งแต่ผมเกิดมานะครับผม บ่เคยเฮ็ดเห็ดเฟืองจักเทื่อนะครับ ก็เปิดเบิ่ง ตามคลิป นะครับ ตาม YouTube นะครับก็มีอาจารย์หลายๆ อาจารย์ดีๆหลายๆท่านนะครับให้คำแนะนำได้ ดีนะครับผมกะถ้าผู้ใดสนใจนะครับผมกะ เข้าไปหาเบิ่งได้นะครับผมใน YouTube ถือว่าเป็นครูให้กับเฮาได้ค่อนข้างที่จะดีนะครับผม สำหรับแปลงที่สามนะครับผมมาเบิ่งกันครับ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดเฟืองก่อนนะครับผม ครับผมสำหรับแปลงที่สามนะครับผมกะเปิดมาตั้งแต่แปลงฝั่งพูนนะครับแปลงที่หนึ่งแปลงที่สองแล้วก็แปลงที่สามนะครับผมเฮ็ดสามแปลงนะครับลองเบิ่ง นะครับผมกะรุ่นนะครับว่า ผมกะรุ่นคือการตอนเฮ็ดนะครับ เพราะว่ามันเชื่อเฮ็ดที่ซื้อมาสั่งมานะครับผม เอาไว้โดนแล้วมันเป็นล่าเขียวหลายนะครับพอเขาเอามาเฮ็ดจังซี่นะครับเขาก็เฮ็ดกับพ่อได้เป็นนะครับผมกะทั้งเฮ็ดทั้งรุ่นนะครับผมว่า มันจะเกิดบ่นี่ชื่อแปลงที่สามนี่ค่อนข้างที่จะมีปัญหานะครับผม เพราะว่า หนึ่งนะครับ มันแห้งนะครับ ความชื้นบ่พอนะครับเฮ็ดให้ เห็ดที่เกิดมานะครับ ดอกบ่ใหญ่นะครับ ที่เกิดมาแล้วส่วนหลายมันสิแฟบไปนะครับผมที่ฟอนะครับผม ผมก็โอ้ยเห็นดอก บ่ค่อยเกิดนะครับผมมันมันเกิดอยู่ครับ แต่มันบ่ค่อยใหญ่บ่ค่อยโตนะครับผม ปัญหาหลักๆก็คือความชื้นบ่พอนะครับผมนี่นะครับ เกิดมานะครับ มันก็ ฟอไปนะครับผม ผมก็ <laughs> เฮ็ดพอได้เป็นรอบนานน่าจะ โอเคกว่านี้อยู่ครับผมรอบนี้มัน ความชื้นมันบ่พออีหลีนะครับผม ก็ รับกรรมไปนะครับผม <coughs> ครับกะแปลงนี้กับบ่ค่อยหลายปานใดนะครับผม โอเคครับ ครับพี่น้องสำหรับอ่าคลิปนี้นะครับผมผมกะสิ พักไว้เพียงส่ำนี้นะครับผม <coughs> สำหรับคลิปพามาเบิงเห็ดอายุเอ่อสิบเอ็ดมื้อนะครับผมเห็ดเฟืองประมาณถ้ามันความชื้นดีๆก็สามารถเก็บได้แล้วนะครับผมแต่ของผมนี่คือมันแห้งนะครับก็เดี๋ยวก็สิปล่อยให้มันใหญ่อีกจักหน่อยนะครับผมอีกจัก มื้อนึงบ่มื้ออื่นเช้ากะมื้ออื่นตอนแลงนะครับผมก็สิมาเบิงอีกนะครับเดี๋ยวผมสิพา พี่น้องนะครับพาพี่พาน้องนะครับ มาเก็บเห็ดเฟืองนะครับ ที่ผมปลูกไว้นะครับ ผมอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมกะฝากพี่น้องนะครับ ผมกดไลค์นะครับ กด Subscribe นะครับ ผมให้กับบ่าวหมีนะครับ ผมเพื่อให้ผมได้มีกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับ ผมซอยสนับสนุนในเด้อครับ ผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมกะสิพักไว้เพียงส่ำนี้นะครับ ผมจังใดกะมาติดตามกันคลิปเก็บเห็ดคลิปหน้านะครับ ผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ